สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้บุญรอดยังคงพาเพื่อนๆมาดูทีมงานของบุญรอดเองครับ มาดูที่ความคืบหน้าเป็นไง เจ้า PC หนึ่งร้อยสามสิบ ยังยืนตักอยู่ข้างบนหรือเปล่า หรือจะล้วงทีเดียว เมื่อเช้านะมัวแต่ลอกนาครับนี่ ที่ตรงนี้มันดีอย่างหนึ่งได้บ่อลูกหนึ่งกับได้ลอกนาสองวีครับหรือสองช่องอ่ะ ช่องทางด้านขวาช่องหนึ่งและทางด้านรถวิ่ง ไอช่องนั้นยังยังลอกไม่ได้นะฮะ ถ้าลอกปุ๊บจบเลยเหมือนปิดทางตัวเองไม่ให้หกล้อวิ่ง ต้องเอาไว้ตอนสุดท้ายสุดเลยครับนี่ วันนี้ก็เลยลอกนาตรงนี้ฮะ ลอกทางนี้ไปอ่ะไปดูที่บ่อกันดีกว่า อ่ะเสียน้อยน้องนัด โอ้วันนี้ เจ้า PC หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่ได้ขี่หลังเสืออีกแล้ว เมื่อวานนี่ยืนข้างบนตักข้างบน สบายเลยน้ำมันนี่ประหยัดจริงๆเมื่อวาน เติมแค่สามแกลลอนเอง แต่วันนี้ ยืนอยู่ข้างล่างเสมอกับหกล้อเลยครับดูฮะ นี่ เดี๋ยวไปดูที่ว่า ความลึก เอาอีกเท่าไหร่เจ้าของก็บอกว่าอยากได้ประมาณสามเมตรกว่า ดูดิครับนี่ ไล่ไปแล้วฮะ ไล่ระดับความลึกไปแล้วนะนี่ฮะ เสียเต้ย จัดเรียบร้อยแล้วครับความลึกก็ได้ระดับนี้แหละ อ่ะนี่ดีครับ เพราะว่าถากไปแล้วชั้นหนึ่ง ถ้าล้วงทีเดียว มันก็จะเปลืองน้ำมันอีกแหละล้วงลงลึกยกขึ้นสูงไอ้นี่ก็ยกแค่หน่อยเดียวก็ถึงแล้วนี่ ขุดลงไปอีกสองเมตรครับสองเมตรพอดีสองเมตรเลยยืนเสมอกับหกล้อนะครับตัก นี่ฮะ ถ้าเสียเต้ยล้วงแต่ที่แรก เอาสามเมตรหรือสี่เมตรไปปุ๊บนั่นก็จะทำให้ แม็คโครกว่าจะล้วงได้กว่าจะยกขึ้นได้เสียเวลาเสียน้ำมันครับใช้วิธีนี้เอาถากให้เหลือชั้นน้อยๆแล้วก็ตักขึ้นเลยฮะ นี่คือระดับความลึกนะบ่อลูกนี้ ความลึกนี่มันก็ต้องตามอัตราส่วนของบ่อฮะ ไม่ใช่บ่อเล็กนิดเดียวขุดซะโอ้โหลึกน่ากลัว ถ้าบ่อใหญ่ๆเนี่ยมันน่าจะประมาณสักหกเมตรบ่อเล็กๆก็น่าจะอยู่ประมาณสักสามเมตรถึงสี่เมตรกำลังพอดีนะการขุดบ่อนะครับ บุญรอดบอกเพื่อนๆไว้ถ้าคนไหนอยากจะขุดบ่อนะฮะ ต้องดูด้วยดูพื้นที่แล้วด้วย เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งดีกว่าครับ อ่ะขึ้นมาด้านบนเลย เดี๋ยวไปยืนอยู่ข้างๆเนี่ยอยากจะไลฟ์สดให้ดูนะครับ แต่แถวนี้ไม่มีคลื่นครับ เพราะว่าอะไรไม่ติดทะเลครับโอ้บุญรอดนี่ชักเริ่มมีมุกแล้ว ไม่ใช่ครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับ ไม่เกี่ยวหรอกติดทะเลไม่ติดทะเลอ่ะสัญญาณมันไม่ค่อยดี กลัวแล้วไลฟ์สดแล้วจะติดติดขัดขัดจะไม่ได้อรรถรสในการรับชมช่องของบุญรอด จะพาให้หงุดหงิดอีกอ่ะก็พยายามถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่า เดี๋ยวถ้าไปเจอบ่อไหนถ้ามีสัญญาณดีๆมีคลื่นดีๆเดี๋ยวต้องมีสักวันแหละฮะเดี๋ยวบุญรอดจะไลฟ์สดการทำงานเจ้า PC หนึ่งร้อยสามสิบให้ดูครับนี่ฮะชั้นนี้เสียเต้ยก็จะเอาอยู่ประมาณแค่สองเมตรเองนี่แหละระดับนี้แหละฮะเอาแค่นี้แหละโอ้เอียงดีเหมือนกันเนาะทำไมเขาถึงได้ขุดได้เอียงแท้ถามว่าบุญรอดขุดเป็นไหมขุดเป็นครับแต่ไม่เก่งพอตักดินขึ้นดำได้แต่จะให้เอียงแบบนี้คงหมดสิทธิ์ครับคงจะเอียงไม่เป็นหรอกแบบนี้มีแต่ตะแคงข้างอย่างเดียวอ่ะพูดไปฮะขับไม่เป็นหรอกครับบุญรอดมีตักดินดำเฉยๆแต่ให้จับเหลี่ยมจับอะไรแบบเสียเต้ยขุดอะไม่เป็นหรอกครับถามว่าเคยหัดไหมเคยแต่มันไม่มีเวลาที่จะหัดได้ต้องวิ่งหางานวิ่งน้ำมันวิ่งกับข้าวครับหลายอย่างก็เลยว่าเอ้าปล่อยให้จ้างเขาขับนั่นแหละเดี๋ยวเงินมันจะใส่กระเป๋าตัวเองหมดไม่แบ่งปันคนอื่นสรุปแล้วเอาให้เขาจ้างเขาขับดีกว่ายังดีกว่าไม่ต้องไปหัดหรอกป่านนี้แล้วอ่ะคันนี้คันเสียทูนะครับเสียทูนดินแต่ละชั้นแต่ละที่มันก็มีความแตกต่างกันไปเยอะนะฮะอืมอ่ะเสียทูนออกไปแล้วครับนี่ก็เซมากูเตะกับบักต่อซูโม่อ้าววันนี้บักต่อซูโม่ไม่ได้เอาคันนั้นมานะเอาล็อกกี้มาวิ่งด้วยครับเนื่องจากว่าติดธุระน้องชายจะแต่งงานต้องไปเตรียมข้าวเตรียมของก็เลยเอาคันนั้นจอดไว้เอาคันซูโม่จอดไว้เอาล็อกกี้มาวิ่งแทนครับนี่คันนี้เราจะเห็นบ่อยๆนะไปวิ่งอยู่กับพี่ชาติเจริญทรัพย์คันนี้นี่แหละสับเปลี่ยนไปสับเปลี่ยนมานี่แหละไม่วิ่งกับบุญรอดก็วิ่งกับชาติเจริญทรัพย์มีอยู่สองคันของบักต่อซูโม่ อ่ะ บ่อไหนถ้ามันแห้งๆดีๆไม่เปียก เสียเต้ยนี่ก็จะขุดสวยนะ สังเกตดูถ้าบ่อไหนเปียกๆก็จะไม่เท่าไหร่ อย่างบ่อเนี้ยไม่ค่อยมีน้ำจะขุดสวยอยู่ บุญรอดมีงานเยอะได้ก็เพราะเสียเต้ยนะ งานขุดบ่อเนี่ย ฝีมือนี่ผ่านเลยฮะ อ่ะออกตัวไปแล้วครับ เจ้าวาย ชื่อวายนะคนขับเนี่ย โวยวายหรือเปล่า อ่ะคิวต่อไปเซมากุเตะเซมากุเตะก็ไม่มานะ วันนี้ แต่ได้สายหลอนขับ แล้วรถสายหลอนไปไหน เข้าอู่อีกแล้วครับโอ้โหสายหลอนนี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่เท่าแก่เจ็บหนักเลย อันแรกก็พวงมาลัยอันที่สองก็เสื้อเผาอันที่สามนี่ดำเลยนะ เมื่อเช้าบุญรอดนี่ก้มไปดูครับ สายหลอนบอกว่าเวลายกดำมันเอียงตะแคงข้างกลัว บุญรอดเลยก้มไปดูโอ้โหเกือบเลยครับ บอกปล่อยอย่างนี้ปล่อยได้ยังไงเกี่ยวกับชีวิตเลยนะ รีบไปที่อู่ด่วน นู่นแหละครับลือก็บอกดำมาตัวขาดำนะครับที่คำดำอ่ะหกล้อล้าวแตกครับเหลืออยู่หน่อยเดียวเอง เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะหล่นลงมาอันตรายกับคุณขับเลยบอกว่าให้ไปซ่อมซะ ถือจังหวะเซมาคุเตะไม่มาด้วยพอดี เลยให้สายหลอนขับคันนี้วันนี้ นี่แหละครับ รสชาติของการทำงาน เนี่ยมันก็มี มีซ่อมมีเสียมีได้มั่งเป็นธรรมดาครับ อย่าไปซีเรียสกับมันนะ ขอให้บอกอย่างเดียวครับขอให้บอกกับเฒ่าแก่ว่ารถเป็นอะไร ถ้าเฒ่าแก่ไม่ซ่อมนั่นก็อีกกรณีหนึ่งแต่บุญรอดไม่ได้นะเห็นปุ๊บซ่อมเลย ไม่ชอบคาไว้ครับอยากให้มันจบจบอยากให้มันสมบูรณ์ รถทำงานนะครับ ต้องมีความปลอดภัยตลอด อ่ะออกตัวไปแล้วครับสายหลอน วันนี้ทีมงานบุญรอดก็ วิ่งหกคันนะ ขาดแต่รถคันสายหลอนนี่แหละ ที่ไปทำ ขาตัวดำครับมันหัก มันล้าว ก็เลยวิ่งหกคันครับวันนี้ อ้าวบังลุยมาแล้วครับบังลุย มีหลายท่านแล้วครับถามผมว่าทำไมชื่อบังลุยทำไมชื่อเซมากุติทำไมชื่อสายหลอน แต่ละชื่อนี่มาจากดำกรีนทั้งนั้นเลยนะตะตุงทั้งนั้นนะเป็นคนตั้งให้ เพราะว่าตะตุงนี่ถ่าย YouTube ก่อนบุญรอดแนะนำบุญรอดให้ถ่าย YouTube ตั้งนานแล้ว บุญรอดไม่ทำเพิ่งมาทำได้แค่สองปีเองสองปีกว่า จะเข้าปีที่สามเพิ่งมาทำครับช่วงแรกๆไม่ได้ทำ ฉายานี่ก็มาแต่ตะตุงนั่นแหละตั้งให้ บังลุยนี่แกชอบใส่หมวกอิสลามครับ ทำตัวเหมือนแขกอิสลามครับก็เลยตั้งฉายาว่าบังลุยส่วนสายหลอนี่ ชอบทำอะไรแบบพิสดารเขา จมบ่อยรถติดบ่อยก็เลยตั้งชื่อว่าสายหลอน ส่วนเซมากุเตะนี่ เซครับคือกินเหล้ากินเหล้าแล้ว ชอบพูดลิ้นรัว ก็เลยชื่อว่าเซมาคูเตะครับนี่แหละฉายาบอก เอฟ ซี ให้ทุกคนได้ทราบกันว่าบังลุยสายหลอน เซมากุเตะมายังไงฮะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ บุญรอดให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ดูทีมงานบุญรอดก่อนวันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับบุญรอดดั้มทีม ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ